สิ่งที่สำคัญนะครับคือการก้าวย่างที่ว่านี่นะครับเราจะเห็นว่ามันมีความสำคัญจริงแต่ว่านั่นหมายความว่าเรากำลังมองถึงจุดสำคัญก็คือว่าการกำหนดจุดต่างๆบนพื้นแต่สำหรับคนที่ฝึกเรื่องยุทธศาสตร์นั้นหัวใจสำคัญนั้นไม่ใช่แค่ก้าวไม่ใช่แค่ย่างแต่หมายถึงการที่เขาจะต้องรู้ว่าน้ำหนักที่เขาได้ถ่ายน้ำหนักนะครับหรือการที่เขาจะก้าวและสืบเท้าเพื่อจะไปสู่จุดใหม่นั้นเนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยมันสำคัญอย่างไรนะครับจริงๆแล้วภูมิปัญญาเหล่านี้มีมานานแล้วนะครับในศิลปะการต่อสู้นะครับอย่างมวยโบราณของเรานะครับอย่างขอยกตัวอย่างเช่นอย่างมวยชยานะครับมวยทางใต้ของเราว่าถ้าเราก้าวย่างในลักษณะที่มันมีการถ่ายน้ำหนักหรือการยกด้วยเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับยกตัวอย่างเช่น อันนี้คือการที่เราลองก้าวย่างอย่างที่เราได้รู้กันนะครับ และทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นมวยชายาเขาจะยกขึ้นสูงใช่ไหมครับ ยังไงครับเช่น ดูนะครับ ลองดูนะครับ ท่าทางเหล่านี้เอาไปลองฝึกได้นะครับอ่าจริงๆแล้วมันช่วยทั้งสรีระทั้งร่างกายทั้งกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ความคล่องตัวด้วย นะครับอ่า อ่าทำไมมวยชายาเขาถึงต้องยกสูงเนี่ยครับ
อ่าเขาเรียกว่าอ่าการยกเพื่อ ป้องกันลำตัวด้านหน้านะครับ ยกขึ้น หัวเข่าเนี่ยก็บังแล้วฮะอ่าป้องกันไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกอ่าป้องกันได้หมดยกก็เลยเป็นแบบแผนของการอ่ายกขึ้นมา
อ่านะครับซึ่งถ้าเกิดว่าสนใจเรื่องมวยชายานี่ครูของเราก็สอนเชิงลึกได้เลยนะครับซึ่งอันนั้นเก็บไว้ก่อนแต่ให้ดูว่าหัวใจสำคัญถ้าเราฝึกพื้นฐานเนี่ยโดยเฉพาะแค่สรีระด้านล่างเนี่ยมีอะไรให้เราเรียนรู้ได้เยอะเลยแล้วถ้ามวยอย่างอื่นเช่นอ่าอย่างรู้จักมวยโคราช อ่าใช่ครับทางอีสานของเราเป็นยังไงครับเหมือนกันไหม
มันจะต่างกันนิดหน่อยครับครู
ครับ
เพราะถ้าตามเดิมเนี่ยถ้าเราก้าวย่างปกติก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็น ทางโคราชเนี่ยเขาจะใช้ระบบการสืบ
อือฮึ
จากฝั่งเนี้ยเราจะก้าวไปอีก step หนึ่ง
อือฮึ
ขึ้น
อืม
นะครับส่วนถอย ปึ๊บ
อืม
ก้าวข้าม step ไป
อืม อ่านะครับแค่นี้ลองสังเกตดีๆเมื่อกี้ถ้ามวยชายาเขาบอกว่ามันคือเป็นมวยป้องกันแต่ถ้ามวยโคราชถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์จริงๆเขาเป็นมวยเชิงรุก ใช่ไหมครับเห็นบอกว่าอัดทีเดียวนี่คว่ำเลย อ่าเขาเรียกหมัดอะไรนะฮะ
หมัด
วิ่ง
เลี้ยงควาย
ใช่
หมัดเขวี้ยงควายซึ่งนั่นหมายความว่ามันสัมพันธ์กับการสืบเท้าของเขาเพราะมันเป็นลักษณะของการรุก
ใช่
นะครับเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้แค่ลองฝึกอย่างเดียวเนี่ยฝึกการยกการสืบเท้าการถ่ายน้ำหนักอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยนะครับได้หลายอย่างเลยทั้งเรื่องของสรีระเอ่อเรื่องของความแข็งแรงของขาของร่างกายเอาล่ะทีนี้แล้วถ้าเราจะมาฝึกเรายังไม่ก้าวไปถึงชายาหรือมวยโคราชนะครับเราลองมาฝึกกันด้วยท่าเบสิกก่อนนะครับอ่าครูสายันเราฝึกยังไงกันดี
คือก้าวย่างเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้เรา ย่อ
อืม
ยืด
อืม
ครับ ย่อ ยืด
อืม
มันจะได้ทั้งลูกสะบ้าด้านล่างครับ
อืม
จะเกิดความแข็งแรงครับ
อืม
ย่อ ยืดครับ
อืม อืม
แล้วถอยก็เหมือนกันครับ
อืม เหมือนเต้นเลยนะฮะ
ครับ
อืม
แต่ตรงนี้จะแข็งแรงมากครับ
ครับ
ช่วงหัวเข่าช่วงนี้เราจะรู้สึกเวลาเราทำแล้วเราจะรู้สึกว่าตรงนี้จะตึงมากจะเริ่มแข็งแรงขึ้น
อืม
ครับ
อืมที่เขาบอกว่าสะบ้า
ใช่ครับ
ตรงไหนคือส่วนที่เรียกว่าสะบ้า
ตรงนี้ครับลูกสะบ้าของเขา
อืม อือฮึ
มันจะเพิ่มความแข็งแรงเหมือนเราโดนเตะโดนอะไรเนี่ยเราจะสามารถรับได้เลยครับ
อืม อืม
รับในลูกเตะก็ได้ใช้ลูกสะบ้าครับ
อืม ซึ่งโยงไปสู่ที่บอกว่าเวลาที่บางทีเราถูกโจมตี
ครับผม
ทำร้ายร่างกายส่วนล่างหรือด้านหลังใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ครับ
อ่ะไหนลองยกตัวอย่างสิครับว่าสมมุติว่าถ้าเกิดมันมีการโจมตีอ่าในส่วนของพื้นด้านล่างแล้วก็สะบ้าเนี่ยที่บอกว่าถ้ามันแข็งแรงเนี่ยมันรับยังไงยกตัวอย่าง
สมมติว่าเขาเตะมานะครับเตะมาเนี่ย
อืม
เราสามารถรับได้ครับ
อืม
เตะมาใหม่ครับ
อืม
ก็จะพลิก
อืม
คนที่กระทำเราจะเจ็บมากนะแต่ส่วนเราเราเอาสะบ้ารับเนี่ย
อือฮึ
เราจะไม่เจ็บ
อือฮึ อือฮึ
ถ้าด้านข้างเนี่ย เราเจ็บ
อือฮึ
แต่ตรงเนี้ยเราจะแข็งแรงมาก
อือฮึ
สามารถบิดล็อกได้เลย
อือฮึ
ถ้ามาข้างหน้า
ครับ
อือฮึ
ข้างหน้าเราย่อเราเตะขาเรารับได้เลยครับ
อื ม
ใช้ลูกสะบ้าส่วนนี้ฮะ
อืม
ที่เรายืดย่อยุบเราเนี่ย มันจะแข็งแรง
คนทั่วไปถ้าไม่ได้ฝึกนี่สะบ้าจะแข็งแรงไหม
ไม่ครับด้วยด้วยวัยผมด้วยนะฮะอายุห้าสิบแล้ว
<chuckles> อ่าฮะ อ่าก็ยังแข็งแรงอยู่
ยังแข็งแรงอยู่ครับ
แล้วถ้าผู้หญิงนะครับ
ผู้หญิงก็สามารถฝึกได้เลยครับ
อือฮึ
ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญมากเลย
อืม
ไม่ว่าเราจะลุกจะนั่งจะเดินอะไรพวกนี้
อืม
เนี่ยลูกสะบ้าเราเนี่ยส่วนมากจะมีปัญหา
อืม อืม
ก็แครบก็แครบก็แครบตลอดนะอ่า
อ่า
อันนี้เราไปเสริมสร้างสุขภาพ
อือฮึ
เรื่องหัวเข่าเราได้ครับ
อืมซึ่งยกตัวอย่างวิธีการฝึกสะบ้านิดหนึ่งสิครับว่าอะไรสมมติว่าเราจะเป็นเบสิกพื้นฐานอ่า อยู่กับบ้าน
ครับอยู่กับบ้านนะครับลูกสะบ้านะครับ ก็ ยืนจริงๆถ้าบ้านมีกระจกเนี่ยก็ดีนะฮะในการเพราะว่าการมีกระจกเนี่ยเราจะเห็นตัวเองนะฮะก็ยืนเปิดช่วงช่วงขานะครับให้กับเท่าหัวไหล่อ่าแล้วก็ค่อยๆย่อเหมือนท่าสควอตเลยครับทั่วไปเลยครับนี่ อ่าเอาก้นลงนะฮะอ่าสังเกตได้นะครับ
จำไว้ให้ดีๆนะครับเราใช้ก้นลงนะครับ
อ่า นี่ครับได้ทั้งอ่าขออนุญาตนะครับ
ครับ
ได้ครับ กล้ามเนื้อส่วนส่วนอ่าตรงบริเวณด้านหลังนะครับก้นเนี่ยครับ
ครับ ก้นเนี่ยนะครับใช่ครับ
ครับแล้วก็อ่าขาด้วยแล้วก็รวมถึงสะบ้าด้วยนะฮะ
อ่า
อ่า หัวเข่าไม่เลยพื้นนะครับเอ้ยหัวหัวเข่าไม่เลยอ่าปลายเท้านะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วการเปลี่ยนโฟกัสหรือการเปลี่ยนสมาธิไปที่อีกจุดหนึ่งเนี่ยจะทำให้เราลืมความเจ็บปวดตรงนี้ลง อันนี้หัวใจสำคัญนะครับเป็นการฝึกเชิงสมาธินะ แล้วมันก็ทำให้เราได้อวัยวะส่วนนี้ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นจะสังเกตนะครับว่าพอเราพูดถึงเรื่องของศิลปะยุทธศาสตร์ของฤทธีนะครับเราพยายามจะบอกว่าหัวใจสำคัญไม่ได้หมายความว่าคุณฝึกเพื่อไปต่อสู้กับใครหรือไปโชว์หรือไปแสดงแต่ว่าคุณกำลังทำให้ร่างกายของคุณพร้อมนะครับต่อการที่เราจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ป้องกันตนเองได้และที่สำคัญคือป้องกันคนอื่นได้นะครับ